ทำไมรถไฟฟ้าจีนถึงครองตลาดโลก เชื่อไหมว่าขนาดวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนชื่อดังยังลงทุนในรถจีนอย่างยี่ห้อ บี วาย ดี เลย จีนเป็นตลาดรถไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในปี สองพันยี่สิบ จีนมียอดขายรถไฟฟ้ากว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคัน ในขณะที่สหรัฐอเมริกาขายได้แค่ สามแสน คัน ห่างกันถึง หนึ่ง ล้านคันเลยทีเดียว ด้วยยอดขายขนาดนี้จึงทำให้มีผู้เล่นสนใจทำตลาดรถไฟฟ้ามากขึ้นมากขึ้น รัฐบาลจีนเองก็มีนโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้ ด้วยเงินสนับสนุนกว่า หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท มีมาตรการช่วยเหลือต่างๆ เช่น ลดค่าใช้จ่ายให้แก่ทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค ทั้งยังตั้งเป้าว่าในปี สองพันสามสิบห้า จะยุติการผลิตรถน้ำมัน ทั้งนี้จีนมีการวางแผนไว้กว่า สิบ ปีแล้วว่าจะเป็นผู้นำรถไฟฟ้า และถ้าเป็นรถยนต์เครื่องสันดาปยังไงก็ไม่สามารถตามญี่ปุ่นยุโรปหรืออเมริกาได้ทัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตแบตเตอรี่มาจากจีน ซึ่งแบตก็เป็นต้นทุนและชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดในรถไฟฟ้า ยิ่งผลิตมาก Economy of Scale ก็ยิ่งดี และจีนก็ยังมีสถานีชาร์จกว่า ห้าแสน จุดทั่วประเทศ สำหรับตลาดจีนตอนนี้มีรถไฟฟ้าระดับพรีเมียมทั้ง Tesla และ Nio ที่ช่วยสร้างกระแสความสนใจเป็นอย่างมากในหมู่ผู้บริโภค Tesla นั้นได้ข้อเสนอจากรัฐบาลจีนที่ดีมาก คือไม่ต้องร่วมทุนกับบริษัทจีน ในขณะที่บริษัทรถเจ้าอื่นต้องมีบริษัทจีนร่วมทุนด้วย นั่นก็เพราะจีนตั้งรถไฟฟ้าเป็นอุตสาหกรรมเป้าหมาย และ Tesla ก็เป็นกุญแจสำคัญ การที่มาตั้งโรงงานในจีนย่อมสร้าง supply chain และ know how ในประเทศ